สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวนลุงโหน่งครับ สวนลุงโหน่งจะมา ปรับปรุงดินของต้น ซิกแซกนะฮะ ซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย ต้นนี้ สองพันห้าร้อย ปลูกได้ประมาณสักนี่แหละ มันก็งามดีแหละ แต่ว่า มันมีสักอย่างแล้วเราจะเปลี่ยนดินให้มัน มันโตแถบเดียว ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้ รากจะขาด รากลงลึก ลงลึกมากเลย แต่ว่ารากมันเดินฝั่งเดียว ก็งงว่ามันทำไม เดินฝั่งเดียวนะ เราก็ มาเปลี่ยนดินมัน ไม่ใช่เปลี่ยนอะ ปรับปรุงดินมัน ว่ามันทำไมมัน ทำไมมันโตฝั่งเดียว ทำไมมันโตฝั่งเดียว รากมันลงลึก น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะฮะ รากมัน อุ้ยรากมันลงไปลึกมากเลย อุ้ยหัก นี่นะฮะ นี่ โอ้ เป็นยังไง ซิกแซก อุ้ยรากมัน หักหรือเปล่า หักไหม ไม่หัก นี่นะ ซิกแซก รากมันแทงไปอย่างนี้เหรอ เนาะ นี่นะฮะ ซิกแซก แต่อันนี้มันเป็น คล้ายๆว่า พวกตระกูล ทิวเลนเซีย เอ้ย ใช่ไหม ทิวเลนเซียป่ะ นี่ เดี๋ยวจะมาปลูกก็โดย ต้นนี้ซื้อมา สองพันห้าร้อย ซื้อมานานละ โดยใช้กระถางนี้ กระถางใบนี้ใบละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ใบเบลเลอร์เลย สูงประมาณ สามสิบสาม สามสาม เซนเนาะ ฟุตกว่า กว้างก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเซนนะ วันนี้เราก็จะมาปรับปรุงดิน ปรับปรุงดิน ปรับปรุงดิน พวกซิกแซกนี่มันก็น่าจะใช้พวก ดินอะไร ลุงเอาขี้แกบอะไรมาใส่ แกบ ดินเก่าๆขุดๆมานะ เดี๋ยวผสมก่อน ผสมว่ามันใช้เวลานาน นี่คือ ดินที่มันเป็นดิน เก่าๆ ดินแก่ดินอะไรที่มันปลูก มันก็จะฟุ้งๆหน่อยนะ หรือดินที่ว่าไปขุดๆมาเหลือๆมาตามไม่เนี่ย ดินที่ว่าปวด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  เพราะว่า ใครว่าไอ้ต้นซิกแซกนี่ชอบ ชอบ ชอบ อ่า ชอบ มันลุงว่ามันชอบชื้นอะ ทำไมก็ไม่รู้ ว่ามันชอบชื้น มันชอบชื้น มันไม่ชอบแบบ เพราะลุงว่ามันชอบชื้น ก็จะแบบผสมแบบดินค่อนข้าง ค่อนข้างเอ่อไม่ร่วนมากอะ ลุงว่ารากมันไอ้ต้นนี้มันชอบชอบชื้นมากกว่า มากกว่าที่ให้มันโปร่งๆแต่ว่าเราก็ ผสม หินภูเขาไอ้หินภูเขาไฟไปด้วย แต่ก็ผสมมาเยอะนะส่วนใหญ่ฮะเน้นให้มันชื้น เน้นให้มันชื้น แต่รากมันลงไวมากเลยประมาณสักอ่าปลูกมาได้ประมาณสัก ห้าเดือนได้แล้วมั้ง อืม ตอนนี้ก็ปลูกแบบนี้นะ ไวๆเลย ปลูกไวๆจะใส่กระถางเดิมละ ฝุ่นฝนอื้อ ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ใส่ ใส่ไป รากโอ้รากมันลึกนี่ วางแผนผิด ใช่ไหมวางแผนผิด ผิดนะ ผิดนิดๆเอารากมันฝังลงไป ต้องการให้ รากมันฝัง เทไปเทดินไป โอ้ยโอ้ย มันเหมือนว่ามันต้นมันมีลำต้นมันมีความอ่อนอ่ะ นี่ลุงเข้าใจไปเองนะไม่ไม่เคยซื้อมาปลูกแต่ปลูกก็เป็นอยู่นะ เป็นอยู่ แต่ว่าคิดว่ามันชอบชื้นอะชัวร์ ชัวร์ คิดว่านะแต่ว่าแต่ใครบอกชอบแห้งมีเลี้ยงแบบแห้งๆแล้วก็เลี้ยงแบบชื้นๆชื่อสามัญมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ หรือว่าตะเกียบเอาตะเกียบดามไว้เหมือนต้นมันอ่อน หรือว่าเราให้น้ำเยอะไปแต่มันโตไวมากเลยฝั่งมันมีสองกิ่งซื้อมามีกิ่งนี้กิ่งเดียวแต่ตอนที่เราเลี้ยงปุ๊บมีกิ่งนี้เติบโตมา ช่วงระยะเวลาแบบ ไม่นานหลังจากที่มันเนี่ยแล้วมันก็เหมือนว่าเราไม่ได้รดน้ำ ไปต่างจังหวัดบ่อย แล้วก็ไม่ได้รดน้ำมันมัน เสาร์อาทิตย์ไป เดินทางบ่อย ต้นมันก็เลยแบบ หรือว่าไม่โดนแสงหรือว่าอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าใครรู้ตอบด้วยนะ ถ้าใครรู้บอกเถอะ ว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะ บทจะโตมันก็โตแต่บทจะแบบนี่ หรือว่ามัน เนี่ย ต้องดามแล้วล่ะคิดว่า คิดว่าต้องดาม เพราะว่ามันเหมือนว่าต้นมัน ไม่สามารถพยุง ต้นรากมันที่ว่ามันแทงลงไปมันก็แสดงว่ามันพยายามพยุงตัวมันให้มันแบบมีความแข็งแรงอะลุงเข้าใจว่าอย่างนั้น ทีนี้วิธีการเราก็คือ ไม้ตะเกียบค้ำมันไว้ ดีไหม เอาไม้ตะเขียบค้ำมันไว้ อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา หินพวกหิน หินมาล็อกมัน ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า นี่ปลูกแบบ ไปเตะบอลมาไง เกี่ยวไหม เตะบอลแล้วมันเหนื่อย เหนื่อย พอพอเหนื่อยแล้วปุ๊บ ก็ อยากปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แบบเหนื่อยๆมันก็ออกมาแบบนี้หรือเปล่า ปลูกเสร็จก็ไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ร่อนก่อน สังเกตว่ามันจะเป็นฝุ่น ฝุ่น โรย โรยให้มันพยุง ให้มัน มันจะพยุงหรือเปล่านะ น่าจะพยุงป่ะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ นี่ก็ไม่เคย นี่เลี้ยงเป็นต้นซื้อมาเป็นต้นแรกเลย แต่ว่าต้นที่สองที่สามก็ซื้อมานะ ซื้อมา มันสวยดี แต่ว่าทรงมันไม่ มันยังอยู่ฝั่งเดียว มันยังไม่ ตอนแรกมันยังไม่ มันยังไม่มาอีกฝั่งสมมาตรใช่ไหม หรือว่ายังไง หรือว่า มันยังไม่สมมาตร อืม หวานลงไปเลย เนาะ ต้นมันมันโยกเยกป่ะ มีใช้เยอะนะเนี่ย แต่มันสวยนะ เพราะเขาถางใส่แล้วมันก็ดูสวย คิดว่ากี่นาทีละ ห้า แปด เปลี่ยน อ่า นะ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว โอ้ ปลูกแบบไวๆ อ่า นี่เหมือนหว่านลงไปเลย มันก็จะกบ สวยไหม พอได้อยู่ เดี๋ยวค่อยรดน้ำ โอเค เอาแค่นี้ดีกว่า นี่ก็ค้ำไว้ อยู่มั้ง น่าจะอยู่แหละ มันจะหนักมาข้างนี้ โอเค อ่ะ แค่นี้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูตอนเช้า